สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นของ หนึ่ง บาทจากวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ค่ะ จะมีของราคาปกติแค่ชิ้นเดียวคือชิ้นนี้นะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเคส AirTag รูปโดนัทนะคะ นี่ค่ะ เคสอันนี้น่ารักมากๆนะคะ ราคาแค่ประมาณ หกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ เคสแบบนี้ปอยชอบมากนะคะ เคยสั่งมาอันนึงแล้วค่ะ ชอบจนต้องสั่งซื้อมาเพิ่มอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันเดิมที่ปอยเคยสั่งมานะคะ จะเป็นสีครีมค่ะ พอใส่ AirTag แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตรงตัววงกลมของโดนัทจะอยู่ตรงรูปแอปเปิลพอดีเลยค่ะ อันนี้น่ารักเกินราคามากเลยนะคะ ตัววัสดุก็ดีมากเลยค่ะ ทั้งตัวห่วงแล้วก็ตัวพวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะ ตัวเคสอันนี้จะมีสีครีม สีเขียว แล้วก็สีชมพูกับสีน้ำตาลนะคะ จริงๆปอยอยากสั่งซื้อมาให้ครบทุกสีเลยค่ะ เพราะว่าน่ารักมากๆนะคะ ใครที่ใช้ AirTag อยู่ปอยแนะนำเลยค่ะ เคสอันนี้น่ารักแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ ที่เหลือจะเป็นของ หนึ่ง บาททั้งหมดเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นนี้กันค่ะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆรูปหมีนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในจะมีซิปนะคะ ใส่ของได้จุอยู่เหมือนกันนะคะ ใบเล็กๆเหมาะสำหรับหิ้วไปแถวๆบ้านค่ะ นี่ค่ะ ลายน้องหมีก็น่ารักมากเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันค่ะ อันนี้จะเป็นวาชิเทปแบบเซตนะคะ ในหนึ่งเซตจะมีสิบม้วนค่ะ เป็นสีรุ้งนะคะ เป็นเทปม้วนเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ ม้วนเท่านี้นะคะ อันนี้ก็น่ารักดีค่ะ สำหรับใครที่ชอบเครื่องเขียนน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เหมาะเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหูฟังแบบเสียบสายนะคะ นี่ค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีขาวนะคะ สีสวยดูน่ารักดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวแจ็คจะเป็นแบบ สามจุดห้า แบบนี้นะคะ ตัวหูจะเป็นแบบอินเอียร์ค่ะ มีแถมเป็นซิลิโคนสีเทามาให้ด้วยสองอันนะคะ อันนี้ก็ดูสวยน่าใช้ดีเลยค่ะ ถือว่าคุ้มกับราคานะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรองเท้าแตะรูปน้องหมีนะคะ ลายน่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวรองเท้าก็นุ่มดีนะคะ อันนี้มาเอาไว้ใส่ไปเซเว่นหรือว่าไปห้างแถวๆบ้านก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกระบอกน้ำนะคะ ขนาด สี่ร้อย มิลลิลิตรค่ะ ที่ปอยเลือกมาอันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ สีน่ารักดีค่ะ ที่ด้านในจะเป็นแก้วนะคะ หุ้มด้วยพลาสติกค่ะ ตัวฝาก็มีสายห้อยนะคะ คุณภาพอาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะ สำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ